จะมาแจ้งปัญหานะครับ การยืนยันตัวตนใน Discord ของผมนะตอนนี้เหมือนแบบบอทตายนะ ผมเลยต้องให้ทุกคนมายืนยันตัวตนโดยการกดอีโมจินะครับผมก็จะสามารถยืนยันได้นะครับ ก็คือกดอีโมจิปุ๊บก็จะได้รับยศยืนยันตัวตนสำเร็จนะครับ ทุกคนเนาะ ก็เดี๋ยวผมค่อยไปแก้บอททีหลังนะครับ ก็มาแจ้งแค่นี้นะครับ แล้วก็แฟนอาร์ตนะครับผม แฟนอาร์ตนี่ก็ ใครที่ได้ที่ 1 ที่ 2 เนี่ยก็มารับรางวัลด้วยนะครับ ตรงนี้เลยนะครับผมของเดือนนี้เนาะเดือนที่แล้วนะครับผมที่ 1 ก็ <laughs> แต่เขาออกดิสไปแล้วโอ้โหจบแล้วนะครับ แล้วก็ที่ 2 นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับได้ 100 บาทนะครับ แล้วก็ที่ 3 นะครับได้ 50 นะครับผมก็แท็กชื่อประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูคนที่ 2 กันเลยว่าเขาเป็นใครเขายังอยู่นะครับผมนี่เลย ก็มารับตังค์ด้วยนะครับ นี่เลยเนาะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นคนที่ 3 นะครับ ที่ได้ไปนะครับ ก็น้องคนนี้เลยเนาะ เดี๋ยวแอดเพื่อนไปแล้วกัน เผื่อ ก็มารับรางวัลด้วยนะครับ ในคลิปที่ผมไปละครับ ก็เดี๋ยวค่อยจัดกิจกรรมแฟนอาร์ตมาอีกรอบหนึ่งนะครับ โอเคครับ